รินทีวี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรับอรุณกับข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรสที่นี่ครับเจอวันนี้วันอังคารแล้วกลับมาทำงานปกติแล้ว 12 ธันวาคมพุทธศักราช
อืม
2566 นะครับก็ทำงานอีกสักครึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวก็เตรียมที่หยุด
ครับ เออ
ปีใหม่ละ
หยุดยาวปีใหม่
เร็วมากเหลือเกินจริงๆนะครับแต่การหยุดแต่ละครั้งแต่ละคราวเนี่ยก็จะมีการเดินทางเพราะฉะนั้นการเดินทางแต่ละครั้งแต่ละทีอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สลดใจครับกับพนักงานการไฟฟ้าขับรถมาอยู่ดีไปชนกับป้ายพอชนกับป้ายค่อยๆนึกภาพสโลนะพอชนกับป้ายป้ายบอกทางข้างทางชน
อืม อืม
ค่ะ
ตุ้มตัวกระจาย
โอ้
ตัวปลิวมา
ว้า
โฮ
และระหว่างตัวปลิวรถ ตามมาทับแกด้วยเหตุการณ์นี้เคราะห์ร้ายมากๆครับ
โอ้โฮ
ชีวิตไปตั้งแต่วินาทีที่เกิดเหตุแล้วไปชนกับป้ายไปชนกับไอ้เสาข้างทาง
อืม
เหตุการณ์นี้ตามรายงานอย่างที่บอกไว้อาจจะโหมงานหนักจนกระทั่งไม่ได้พักแล้วหลับในแล้วก็ไปชนป้ายบอกทางจนกระทั่งรถคว่ำทับร่างของตัวเองซ้ำอีกทีตายคาที่ครับ
อืม ครับ
เตือนภัยกันไว้แต่เช้าเลยนะคะคุณผู้ชมส่วนวันนี้วันอังคารค่ะถ้าเกิดว่าเลิกงานแล้วก่อนนอนอย่าลืมมาหลอนกันกับรายการนี้นะคะเมื่อวานนี้แค่ให้ดูพี่ป๋องพาไปเลี้ยงโต๊ะจีนผีโอ้โหคุณผู้ชมคนดูใน YouTube เนี่ยเกือบล้านนะแต่พอมาเป็นของจริงเนี่ยเป็นล้านจริงๆรายการนี้ต้องดูก่อนนอนจริงๆปลากระป๋องส่องเรื่องผีอ้าวแล้ววันนี้ทำไมคนเล่าเรื่องผีน่าคุ้นจังเลยอ่ะคุณผู้ชมทนายไพศาลนี่ทนายระดับประเทศเจอกับทนายโรสค่ะซึ่งทนายโรสเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องของผู้หญิงเป็นพิเศษเลยเอาแล้วทั้งคู่มีเรื่องผีด้วยเหรอคะแล้วพอเขามาประชันกันแบบเนี้ยกะโหลกจะไปอยู่ที่ใครมากกว่ากันนี่เตรียมให้คะแนนแล้วนะทนายโรสกับทนายไพศาลนะคะคุณผู้ชมมารอติดตามได้วันนี้อังคารเวลาดี
อืม อืม
สี่ทุ่ม 35 หลอนก่อนนอนกับปลากระป๋องส่องเรื่องผีหลังทุบโต๊ะข่าวค่ะ
ครับ
ครับ พาไปดูนาทีระทึกที่โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมจู่ๆเนี่ยมันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาและสักพักเดียวมันระเบิดตุ้มคือทั้งหมด2ตุ้มด้วยกันฮะเป็นการระเบิด2ครั้งซ้อนนะครับมองเห็นจากระยะไกลเพราะว่าทันทีที่เกิดระเบิดเนี่ยมันเป็นลูกไฟลูกมโหฬารลอยท่วมท้องฟ้าเลยครับ ผู้ชมเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาดูเหตุการณ์ที่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเรือนจำราชทัณฑ์หรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดนั้นมีเหตุการณ์นักโทษชายหลบหนีระหว่างการพาตัวออกไปนอกเรือนจำอีกแล้วครับ
อีกแล้วเหรอ
เอ้า
ใหม่ Nivea Premium Fragrance สูตรวิตซี 10 เท่า วงแขนดูกระจ่างใส เพิ่มเสน่ห์ด้วยกลิ่นหอมพรีเมียม หอมติดทน 48 ชั่วโมง หอม Nivea Premium Fragrance กลิ่น sweet เฉพาะที่โลตัส
ไหนเสื้องานแฟนมีตเย็นนี้อะ
ซักแล้วจ้า
ยังเหม็นอับอยู่เลยอะ
ทำไงดีอะ
ลองนี่เลยโอโมพลัสสูตรน้ำโฉมใหม่ที่มี Duo Boost ช่วยลดกลิ่นอับหอมนาน 4 สัปดาห์ มั่นใจสะอาด หอมโฉมใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
ทั้งวันลูกกลับมาบ้าน พร้อมสิ่งสกปรกและเชื้อแบคทีเรียที่อยู่รอบตัว แม่เลือกใช้สบู่เดตตอลช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9%สะอาดสุขภาพดี ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
มือแห้งเพราะล้างจานทุกวัน
แต่ไม่ใช่กับแม่ผม
ใหม่ Sunlight Plus Clean and Care พร้อม Rhamno Moisture แรงบันดาลใจจากโลกสกินแคร์ช่วยขจัดคราบมันแบบ extra แคร์มือคุณแบบ extra
ขนาดพิเศษเพียง 20 บาท หาซื้อได้แล้วที่ร้านติดดาว อยากทานข้าวข้างนอก แต่กลัวผิวหมองคล้ำวาสลีน UV Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลช่วยบำรุงผิวดู glow ใส พร้อม UV Filter ช่วยปกป้องผิว เพื่อผิวดู glow ใสขึ้นใน 7 วัน ใหม่สูตรอัปเกรด SPF 30 โลชั่นบำรุงพร้อมปกป้องผิว glow ใส
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง 30 วัน ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอม
อิตาลีถือเป็นเมืองแห่งมนต์เสน่ห์นะครับที่ใครๆก็ตามอยากมาเยี่ยมมาเยือนครับที่ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้จะพาท่านไปที่ 5 เมืองสำคัญ เริ่มต้นจากเวโรนาจากนั้นพาท่านไปยังเมืองเวเนเซีย จากนั้นครับฟิเรนเซตามด้วยเมืองปิซาแต่ขาดไม่ได้ครับเมืองที่มีความมั่งคั่งมากที่สุดมิลาโนทริปนี้จะปิดท้ายด้วยเกมที่สำคัญที่สุดของลีกอิตาเลียนอินเตอร์เนชั่นนาเลดิมิลาโนพบกับยูเวนตุสสนใจไปกับผมในครั้งนี้ได้นะครับ
จองและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 0873473111
อุ๊ยชุดหนูเหมือนพี่เลย
ชุดพี่ก็หอมเหมือนแป้งหนูเลยค่ะ
หอมแบบแป้งเด็กด้วย Comfort Beauty Perfume กลิ่นแป้งเด็กและดอก peony บริสุทธิ์ หอมน่าทะนุถนอมแบบแป้งเด็กนาน 30 วัน ใหม่ Comfort
มือแห้งเพราะล้างจานทุกวัน
แต่ไม่ใช่กับแม่ผม
ใหม่ Sunlight Plus Clean and Care พร้อม Rhamno Moisture แรงบันดาลใจจากโลกสกินแคร์ช่วยขจัดคราบมันแบบ extra แคร์มือคุณแบบ extra
ขนาดพิเศษเพียง 20 บาท หาซื้อได้แล้วที่ร้านติดดาว
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้ Clear Generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของ Clear และซุปเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ 100% Clear Generation ใหม่ แขนย้วยไม่กล้าโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาโปรเอจผสาน 70 เท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเต่งตึงเพื่อผิวดู firm กระชับกระจ่างใส ใหม่วาสลีน
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง 30 วัน ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอม
ถ้าหมอบอก ทำได้แค่ไหนเราก็จะสู้แค่นั้นถึงเปอร์เซ็นต์มันจะไม่มีเราก็จะสู้ ความหวังของแม่ทุกคนก็น่าจะคิดว่า ถ้าลูกคลอดออกมาครบ32ประการเนี่ยคือดีที่สุดหวังให้เขาแข็งแรง แค่นั้น
มีวันแรกที่เกิดมา และมีวันต่อไป
มือแห้งพอล้างจานทุกวัน
แต่ไม่ใช่แก่แม่ผม
ใหม่ Sunlight Plus Clean and Care พร้อม Remno Moisture แรงบันดาลใจจากโลกสกินแคร์ช่วยขจัดคราบมันแบบ extra แคร์มือคุณแบบ extra
ขนาดพิเศษเพียง 20 บาท หาซื้อได้แล้วที่ร้านติดดาว
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง 30 วัน ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอม
จอยได้ไม่สุดเพราะปัญหาไม่รู้จบใต้วงแขน ใหม่วาสลีนโรลออนเซรั่มขั้นสุดของวาสลีนกลูตาโกลแอมพูที่มีไนอาซินาไมด์เข้มข้น ช่วยลดรอยคล้ำ ผิวดูเรียบเนียน รู้สึกดู glow ใสขึ้น มั่นใจชนะขาด ใหม่วาสลีนกลูตาโกลแอมพู
ปีใหม่ โอกาสของการเริ่มต้น
ปีใหม่นี้จะวิ่ง
จะให้เวลา
จะเริ่มต้นใหม่เป็นนายตัวเอง เป็นกำลังใจให้ทุกการเริ่มต้นนะคะ ให้แบรนด์แทนใจเริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยกัน
อุ๊ยชุดหนูเหมือนพี่เลย
ชุดพี่ก็หอมเหมือนแป้งหนูเลยค่ะ
หอมแบบแป้งเด็กด้วย Comfort Beauty Perfume กลิ่นแป้งเด็กและดอกพิโอนี่บริสุทธิ์ หอมน่าทะนุถนอมแบบแป้งเด็กนาน 30 วัน ใหม่ Comfort
ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนนทบุรีนะครับคุณผู้ชมขออภัยมีเหตุการณ์ที่ออกมาซ้ำรอยราชทัณฑ์อีกแล้วไม่รู้ว่าช่วงนี้ดวงกำลังตกหรือเปล่ามีเหตุการณ์นักโทษชายนะครับหนีออกนอกเรือนจำเนี่ยไม่เว้นแต่ละเดือนเลยแล้วครั้งหลังนี้นะครับเป็นนักโทษชายคดียาเสพติดคือเป็นนักโทษชั้นดีแล้วนะแล้วเขาเนี่ยถูกพาตัวออกไปทำงานบริเวณนอกเรือนจำอาศัยจังหวะนี้แหละหลบหนีไปครับ ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้เลยนะครับเป็นนักโทษชายชื่อ